อะไรก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยากลดน้ำหนักเหลือสักกี่กิโลคะ
สัก65ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องปอจะลดน้ำหนักได้ไหมคะ ในเวลา 2-3 เดือนนะคะ ก็วันนี้จะมาบอกความสำเร็จของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ย น้องปอหนักเท่าไหร่นะ
หนัก86อะค่ะ
หนัก 86 นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปนะคะ รูปอยู่ทางด้านที่โชว์ขึ้นมานะคะ
อืม
ตอนนั้น 86 คือน้ำหนักเยอะมาก แล้วก็เพราะสาเหตุอะไรถึงอยากลดน้ำหนักคะ
อ๋อตอนนั้นเริ่มปวดหัวเข่าอะค่ะเดินไม่ไหว
ค่ะ โอเค
แล้ว อืม
เราก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะ แล้วก็ เซตแรกที่ให้น้องปอลอง
ค่ะ
ค่ะ ในผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด 60 เม็ดนะคะ ก็คือสามารถทานได้ก็คือจะคุ้มอ่ะ คือก่อนอาหารก่อนทานก่อนอาหารเที่ยง แล้วก็ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่มึนหัวใช่ไหมไม่มึนหัวไม่ใจสั่น
ไม่มึนหัวค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยทานแล้วน้ำหนักลงไวขึ้นด้วยอะค่ะ
แล้วก็นอนหลับเป็นปกตินะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักเกิน 5 กิโลเป็นต้นไปเนาะเพราะว่าอ้วนอ้วนมาก
ใช่เพราะว่าสำหรับเนี้ย สำหรับนี่เองที่จากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ยลงได้ประมาณเกือบ20กิโลอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่
ใช้เวล
ทานเก่ง อ้วนมาก โยโย่ ดื้อยา ไขมันสะสมต้นแขนต้นขาใหญ่มาก เลยตัวนี้รู้สึกจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเซตแรกที่ให้ทานใช่ปะ ทานจริงไหนไหนโชว์หุ่นไหนข่าวว่าเป็นไงบ้างว่าผอมจริงไหม แล้วก็รูปเนี่ยรูปของน้องปอเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือ retouch แต่อย่างใดอันนี้คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักที่เรา เอาน้องหมาเข้ามานะคะ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ให้เขาทานยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกัน แล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเบนนะคะที่ Benzy Islender BENZZEY ISLENDER นะคะ Benzy Islender หรือ Line ดูในไทม์ไลน์ข้อมูลในไทม์ไลน์หรือสอบถามใน Line ได้เลยนะคะ ที่ Line Benzy 23 BENZZEY 23 นะคะ
ดูสิคะพุงเพิงพุงเป็นพุงนะคะ หน้าเป็นหน้านะคะแขนเป็นแขนนะคะ
ได้
เออ เขาเรียกเป็นปัดปัดนะคะ
ดูเซลลูไลท์หน่อยค่ะ
มะขามเปียกค่ะ
นี่ดูตรงขาหน่อยค่ะ
ดูด้วยค่ะ
นี่คืออะไรคะนี่เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
นี่คือความหย่อนคล้อยของ
นะคะ ก็รู้กันดีไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ตัวเราเองเดี๋ยวเราจะลองทานเป็นตัว Raspberry ปี 2015 นะคะ คู่กับตัว ID Slender สูตรลับจากเกาหลีนะคะ ตัวนี้จะผ่านการรับรองจากอย.เรียบร้อยนะคะ ก็อยากจะให้คนที่แบบท้อแท้อยู่อะลองออกกำลังกาย ลองควบคุมอาหารดูก่อน ถ้าลดไม่ได้จริงก็ค่อยลองมาทานอาหารเสริมนะคะ ของตัวเบนเองทาน1เม็ด แล้วก็ ตัวรัด1เม็ดนี่รัดก็คือ อีก1เดือนนะคะ จะลดน้ำหนักได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือ จากเมื่อก่อนอ่ะ55แล้วคงที่อยู่60ตอนนี้จะ70โลแล้ว นะคะ ทานง่าย เลยไม่อ้อมค้อมนะคะ เพราะว่าได้ทานเองมาแล้วประมาณเดือนกว่า จากน้ำหนักประมาณ 68 69 ตอนนี้ลงประมาณ 62 นะคะ 61 62 นะคะ ก็ลดอยู่ประมาณ ฐานปลอดภัยนะคะ ผ่านอย.มี GMP รับรองนะคะ ไม่ตายแน่นอนนะคะนี่ แล้วก็ส่วนตัว ถ้าคุณมีปัญหาอาการลดยากดื้อยาทานเก่งไม่ออกกำลังกายคุณแม่หลังคลอด แล้วก็เน้นหน้าท้องนะคะ หน้าท้องเนี่ยหน้าท้อง นะคะ หน้าท้องแล้วก็ต้นขานะคะ สะโพกก้นเนี่ยที่มันเป็นเซลลูไลท์ไขมันเนี่ยก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยจะดีกว่า ถ้าทานตัวเดียวอาจจะรู้สึกว่าลดน้ำหนักได้ช้าจริงๆแนะนำเป็นเซตคู่ อย่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายค่ะ เพราะว่า ตัวนี้แค่ 1,990 บาทแล้วว่าซื้อเซตคู่ 1,650 หาได้ที่ไหนคะนะแล้วก็ทานได้หนึ่ง บริษัทวินเซนนะคะจะส่งสินค้าทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เมื่อเราจะส่งสินค้าแล้วก็ทำการถ่ายเป็นสลิปนะคะ EMS เนี่ยนะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ไทยแล้วก็ อันนี้จะเป็นในไลน์ของลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศต่างๆ แล้วก็จะ